เบิ่งกันเบิ่งเป็นไข่เห็ดละโงกอิหยังครับ แม่นอีหลีครับใต้ท้องขาวๆแนวนี้ เห็ดเผิงจิกเห็ดเผิงอีหมุมเพิ่นก็เอิ้นด้วยกันนะครับ อีกครับตูมที่สวย นะครับท้องขาวๆกำลังเริ่มนะครับเนาะ สวยงามอยู่นะครับ ทีละดอกนะครับ นี่นะครับ อีกดอกหนึ่งนะครับ เห็ดปวกบานครับ มีดใหญ่ทำงานอีกเลยเนาะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้ทุกคนนะครับ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่แล้วก็ผู้เขามารับชมทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็พอกับบ่าววินวินที่เก่านะครับในเช้าวันจันทร์ที่4กรกฎาคม 2565นะครับหลังจากหยุดไปมื้อหนึ่งเมื่อวานนะครับเนาะ เมื่อวานก็ไปอยู่ครับไป ผู้สองตาดหักบ่ได้นะครับเนาะได้บ่หลายครับ แป๊บเดียวมีธุระก็เลยกลับลงมาก่อนนะครับเนาะ เอาละครับเข้ามาวันนี้ก็มาพิกัดผู้จองนะครับบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ลุ้นกันเบิ่งว่า เทิงผู้จองนี่สิมีเฮ็ดหยังแหน่ครับไปครับ เขามองเขาไม้มาหอดหลังเขา 7:44เลยนะครับ ดอกแรกของเฮาครับเฮ็ดหยังไปเบิ่งครับ เห็ดผึ่งเขาดงนะครับเนาะ ดอกแรกแหกมานเอาไว้ก่อนครับ จนบานแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นเห็ดผึ่งขี้มินนะครับ หรือว่าเห็ดผึ่งแดงคาเตีย ครับพี่น้องเห็ดชนิดหนึ่งครับ นี่แหละครับเห็ดผึ่งลิ้นม้านะครับ ที่หลายท่านถามมาว่า คล้ายๆกับเห็ดผึ่งดำเห็ดผึ่งขาวน้อยนะครับนี่ ขมเลยครับนี่ขมแห้งครับนี่ นี่แหละลักษณะขาสีดำๆลายๆเนี่ย ดำสุดมีปลายน้อยเดียวครับนี่ กินได้กันครับจะต้องเอาไปต้มน้ำออกหลายๆน้ำพุ่นแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นเห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกกระจายนะครับเนาะ หาไปเรื่อยๆนะครับ ครับเห็ดผึ้งข้าวสีชมพูนะครับ เบิ่งไกลๆครับ เอาดอกแรกก่อนนะครับ นี่แหละครับเอกลักษณ์ของเขาหน่วยนะครับ ในเขตบุณฑริกนี่คาดว่ามีสองหม่องนะครับ ผู้จอง มันน้องเมฆกับผู้บนบกครับนี่เบิ่งลักษณะ แกงแสบแกงหวานหอมครับ อีกดอกหนึ่งดอกตูมลักษณะเป็นพันบานแห้งนะครับ เห็นว่าผิวจะเป็นคูขะสีชมพูเลยครับทองเนี่ยนี่ครับ มีอีกนะครับ จุ่มนี่3ดอกเลยนะครับเนาะ เห็ดผึ้งข้าวสีชมพู อ๋อเป็นยังไงเห็ดบดนะครับ โอ้ยังอ่อนๆอยู่นะครับ ผมสิไล่เก็บมาจะป่าอีกนะครับ เห็ดบดขอน เดี๋ยวอ้อหนึ่งมีเลยครับ ถ้าประมาณเห็ดเผิงเห็ดทั่วไปวันนี้จะได้รอออกเบื้องนี้แล้วนะครับ น้ำจ่าย นะครับยังอ่อนๆอยู่เลยครับ เห็ดบดขอนครับตามธรรมชาตินะครับ พอเห็ดหนังเขาก็ต้องเอาแหละครับกินได้ กินเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับเอาไปแกงรวมกันเบิดสุเห็ดแบบนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นเห็ดละโงกเหลืองนะครับ คือมีดอกเดียวเนาะ หาอีกนะครับ เห็ดปวกนะครับบัน เห็ดผึ้งไข่นะครับ ได้นะครับงามอยู่ นี่นะครับสภาพป่ามื้อนี้ในวันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคม เห็ดก็ออกครับห่างข้างห่างนะครับเนาะ บ่ทันพอหมู่มันบ่ อากาศแจ่มใสครับมื้อนี้พยายามหากันไปเรื่อยๆ ทางทิศตะวันออกแล้วครับก่อนยังสิโง่โค้งกลับลงมานะครับปะครับ ไข่เห็ดละโงกเหลืองนะครับ สองไข่ นะครับสีเหลือง เห็ดเผิงขาลายนะครับ ครับตูมเพิ่นนะครับ ขาหนุ่มเลยนะครับ จับเบิ่งก็หูได้ความหนุ่มนะครับ ผึ่งขาลายหนุ่มลายขาเพิ่นนี่แหละนะครับ อีกนะครับ งามครับ ดอกนี้ได้บ่ ได้นะครับนะ ผีนะครับ ดอกหนึ่ง ตูมสวยๆเลยนะครับ ผึ้งขาลาย กำลังเลื่อยเกินตาขึ้นมาไปลุ้นกันอีกนะครับเห็ดหยังครับบาน ผมว่ามันเห็ดผึ้งเขาดงแล้วนี่นะครับแม่นบ่ แม่นอีหลีครับไต่ทองขาวๆเนี่ยนี่ เห็ดผึ้งจิกเห็ดผึ้งอีหมุมเพิ่นก็เอิ้นด้วยกันนะครับ หามึงกันดีครับวันนี้เริ่มเห็นมีตูมสวยๆเนี่ยอยู่นะครับ นี่ครับตูมสวยๆนะครับทองขาวๆกำลังเริ่มนะครับเนาะ บ่ทันหมู่ใหญ่ครับแต่ว่าก็เห็นเรื่อยๆดอกนะครับดอกใหญ่ก็มีดอกหนึ่งนะครับ ดอกนี้ทองเป็นสีน้ำตาลนะครับเริ่มแก่แล้วแต่ว่าก็แกงแสบคือเก่าครับ นางหาเห็ดเผิงขาวดงไปเรื่อยๆนะครับ เห็ดเผิงขาวสีชมพูครับบัด เห็ดละโงกนะครับ มันเอาไปแกงใส่กันกันนะครับ ปล่อยมาไว้หลายหม่องแล้วนะครับเนาะ เห็ดเผิงขาวสีชมพูนะครับ สีชมพูต้องเลย เห็ดชนิดนี้จะเป็นหากหลายเลยครับนี่ หากเดี่ยงเข้าหลายนะครับเพราะว่าดอกเข้าหนา ดอกงาดอกงามหากเลยหลายนะครับ เห็ดเผิงเขาดงนะครับ ไว้เป็นเสือใช่นะครับวันนี้ละ เห็ดละโงกนะครับ ละโงกขาวครับ ทีละดอกนะครับ เห็ดผึ่ง เหลือมนะครับเพื่อเห็ดผึ่งคาคนครับ แฝดนะครับเนาะ ใหญ่เพิ่นสิ ดอกใหญ่เพิ่นได้บ่นะครับ ได้อยู่นะครับ สองดอกครับขาก็ยังสมบูรณ์อยู่ครับ แต่ว่าแมงกินรังดอกเพิ่นน้อยหนึ่ง เห็ดผึ่งดำนะครับหรือว่าเห็ดผึ่งทานมัน สวยงามอยู่นะครับ แกงหวานด้วยกันได้ครับนี่ บ่ขมบ่เฟือนครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกงามขนาด ผึ่งทานผึ่งดำ เห็ดผึ่งยังครับบัน เห็ดผึ่งเขาแค้นนะครับ หอยถากมาจอกินทองเพิ่นนะครับ แต่ว่าดอกแข็งดีอยู่ครับได้อยู่ครับเนาะ ครับตูมหน่อยเพิ่นครับ ผึ่งข้าวแคน เห็ดผึ่งข้าวดงนะครับนี่ครับ ออกมาท่านหลายเนาะครับ ได้อยู่แล้วนะครับเนาะ แม่งกินเพิ่นครับ เห็นหมองละดอกแล้วนี่ครับ เห็ดผึ่งข้าวแค้นนะครับ เห็ดชนิดนี้จะมาเกิดที่เทิงดงเลยนะครับนี่ลักษณะ เกิดที่ใน เทิงเขาครับ ธรรมดาในพื้นล่างนี่บ่เกิดนะครับแต่ว่ารสชาติดีครับหวานหอม เอาเห็ดขาวดินเห็ดแป้งครับไปเติมกันนำนะครับ แกงแซ่บคือกันแหละครับเห็ด ยามนี่ก็ได้อึดนะครับ ครับ นี่ครับ ตูมสวยๆอยู่นะครับ นี่ครับ อีกจุ่มหนึ่งนะครับเนาะ หาไว้ลงเมื่อแล้วนะครับเนาะ แต่ว่ายังอยู่ในดงอยู่ครับ ท่านได้ออกไอ้พระลานออกบ้าอยู่นะครับเนาะ เห็ดแปลงนี่ก็แซ่บคือกันครับ และเห็ดบ่พิษบ่เบื่อนะครับเห็ดชนิดนี้ครับ กินง่ายครับกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับว่าจะแกงให้สุกครับ แม่ลูกอ่อนบ่ว่าจะเป็นเด็กน้อยวัยชรานะครับกินได้เบิดครับมันแต่ดอกแนวนี้ ผมว่าแซ่บก็เห็ดนาแล้วเนี่ยนะครับ เห็ดแป้งเห็ดข้าวดินนี่ครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ จุ่มสวยๆอยู่นะครับ เห็ดปวกกระจายนะครับ วันนี้ผมเตรียมมีดใหญ่มานำนะครับ ครับได้เบิดหากเบิด ขาเพิ่นนะครับ เพิ่นขาลายนะครับบ้าน นี่นะครับ กำลังแล้วนะครับเพิ่งค้าลายก็ได้ ไม่นะครับมันกำลังจีวายนะครับ เห็ดขาวดินเห็ดแป้งครับ ดอกมันเป็นดอกเห็ดไข่นะครับ นี่นะครับ ไข่เห็ดละโงกนะครับเนาะ เบิ่งกันเบิ่งเป็นไข่เห็ดละโงกอย่างครับ ละโงกขาวนะครับเนาะ กำลังคือกันแล้วครับเห็ดละโงกนี่ก็ได้ ไข่เห็ดละโงกเลยเห็ดยังครับบ้าน เพิ่งเข้าดงนะครับ ดอกงามนี่ครับนี่ครับ เห็ดปวกบ้านครับ มีดใหญ่ทำงานอีกแล้วนะครับ ขายาวเลยนะครับเนาะ เห็ดเผิ่งเข้าดงนะครับ เอาได้บ่ดอกนี้เบิ่งกันครับ แข็งอยู่นะครับเนาะ ครับนี่งามอยู่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ งามอยู่นะครับเนาะ นี่เห็ด <laughs> เพิ่งเข้าดงบานนะครับปิดถ่ายนะครับ อีกดอกหนึ่งครับ ใหญ่ๆเลย ออกดนแล้วครับเนาะบ่มีคนมา เห็นเพิ่นนะครับ เห็ดชนิดนี้แนมหายากครับ ผึ้งข้าวดง เห็ดผึ้งข้าวดงแล้วก็เห็ดข้าวดินนะครับ เห็ดแป้ง อีกนะครับ เห็ดปวกเนาะครับบัด ใส่นิดหน่อยนี่แล้วนะครับ จังบุบางกล่องครับ สองดอกครับ เห็ดผึ้งข้าวดงอีกนะครับ ผมว่าดอกแรกเพิ่นแล้วนี่นะครับ เพราะว่าเลาะหาเบิ่งดอกหน่อยบ่ค่อยมีนะครับ เห็นหมองละดอกช่องดอก ผมว่าขาดว่าอีกบ่เกินอาทิตย์หนึ่งครับ ออกหลายแท้แล้วนะครับเพิ่งเข้าดงอีกดอกหนึ่งนะครับ ขากรอบดีแห้งดอกนุ่ม เอาเห็ดปวกอีกนะครับ เห็นหลายอยู่เลยครับนี่ครับ ผมก็เก็บเลยครับผมบ่ค่อยได้ถ่ายเบิ่งนะครับเพราะว่าบ่เป็นหมู่เป็นจุ่มปานใด ครับแบบนี้ละ นี่แหละนะครับ เห็ดปวกดอกเดียวปวกกระจายนะเพื่อนอื่นครับ เห็ดผึ่งขาวหน่อยครับกำลังเห็น นะครับ เห็ดผึ่งหอมนะครับหรือว่าเห็ดผึ่งไตไก่มัน งาม งามอยู่ครับแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลา 13:54 น.แล้วนะครับ เกือบบ่าย 2แล้วนะครับ ย่างลงจากดงมาหอดบ้าทางลงแล้วนะครับบ้าน นะครับสรุปเห็ดกันครับบ้าน เทศหอดลงหอดบ้านนะครับเนาะ นี่แหละครับสภาพทางขึ้นมาครับ นี่นะครับเห็ดของเฮามื้อนี้ เกือบเต็มตายนะครับ เหลืออยู่น้อยหนึ่งนะครับเพราะเห็ดดอกใหญ่แน่มื้อนี้ก็ ดอกตูมอยู่ลุ่มนะครับเห็นเห็ดรวมๆเนี่ยนะครับ หลายอย่างหลายแนว ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับสำหรับการหาเห็ดผู้เดียวมื้อนี้นะครับเนาะ อาจจะใช้เวลาโดนแน่ครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับเนาะ เหลือกินก็ขายตามแบบชีวิตพอเพียงนี่แหละครับนะครับเป็นใหญ่เห็ดของเฮาครับ สำหรับการมาเก็บเห็ดมื้อนี้ใน วันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคม 2565 นี้นะครับ พิกัดกระบอกแค่หนึ่งอยู่ภูจองนะครับ มาเส้นบ้านน้องเมฆนะครับมาวัดภูพระลานแอวคันนี่แหล้วนะครับ ในเขต ตำบลหอยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนี่นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะถือใจพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยู่นะครับสำหรับการเก็บเห็ดรวมๆวันนี้นะครับเนาะ ในป่าธรรมชาติน้ำป่าน้ำเขานี่ครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ครับถือใจอย่าลืมกดแชร์ครับเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอย่าลืมกดติดตามครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ สำหรับผู้ท่านใดที่ถ่าน้องนึงก็อีกบ่โดนดอกนะครับเนาะช่วงนี้ก็ ยังเอาน้อง Google อยู่นะครับเนาะ อีกบ่โดนคาดว่าจะได้มาเก็บเห็ดนำกันอยู่ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ก่อนจากกันก็ ขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับจงประสบแต่โชคดีโชคหมานนะครับเนาะ อย่ามีโรคภัยมากำกายร่ำรวยเงินทองคือเก่าครับ พอกันคลิปใหม่มือใหม่ได้ครับ ลุ้นกันเบิ่งมืออื่นสิไปไสแต่ว่ามืออื่นสิเปลี่ยนหมายนะครับเนาะ ไปครับกลับบ้านกันบัด